วันที่ 22 วันอังคารที่ 22 มกราคม ปีพุทธศักราช 2567 วันนี้ได้ ผู้ใหญ่ทิพย์ผู้ใหญ่ละออทิพย์ มาจัดประชุมเพื่อทำประชาคมหมู่บ้าน พร้อมกันนี้ยังได้นำนักเกษตรของ อบตองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวนะนำต้นพริกต้นกล้าพันธุ์ มาแจกขั้นที่มาประชุมในวันนี้ และก็มีการจัดโครงการ CSR ของไร่ลุงท็อป นะโดยวันนี้ลุงท็อปนำ ทีมงานมาเอง นะนำข้าวสารมาแบ่งปันในเป็นโครงการ CSR ของไร่ลุงท็อปเนาะ วันนี้น่าต้องขอบคุณมากๆนะครับที่โดย ผู้ใหญ่ละออทิพย์เป็นคนแจกนี่ผู้ช่วยปลา เราเรื่องสนนาคได้ต้นพันธุ์มี ฝรั่ง มีพริกมีข้าว น่าไปปลูกพริกปลูกฝรั่งปลูกมะเขือให้ได้กินก่อนแล้วค่อยไปหุงข้าว ต้องขอบคุณนะครับสำหรับโครงการดีๆแบบนี้ชาวหนองบัวน้อยต้องขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัว โดยมีท่านนายกก้องไพผู้เขียว นำในวันนี้มาช่วยในการ ประชาสัมพันธ์และก็เริ่มโครงการ
ยายรู้
ทำประชาคมหมู่บ้านเพื่อลำดับความเร่งด่วนในการพัฒนาชุมชนในตำบลหนองบัวน้อยนี้ตำบลหนองบัวบ้านหนองบัวน้อยครับ ได้กันทั่วหน้าครับ